หลวงพ่อเดิมได้มาอีกหนึ่งเล่มแล้วครับคุณผู้ชมเล่มนี้เดินทางมาไกลมากแล้วก็สภาพนี่คือนอนหิ้งจริงๆไม่ได้ดูแลเลยนะครับบริเวณฝักต่างๆฝุ่นจับฝุ่นเกาะครับเดี๋ยวผมเช็ดทำความสะอาดเนี่ยเดี๋ยวดีเลยแล้วเล่มนี้เนี่ยเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมที่ด้ามงาค่อนข้างอ่อนในบางเล่มที่งาแก่เนี่ยเนื่องจากว่าช้างที่มีอายุเยอะๆแล้วงาเนี่ยยาวมากๆนะครับ เขาจะตัดในส่วนของงาที่แตกลายงาเนี่ยตรงปลายออกนะครับโดยที่ต้องระมัดระวังไม่ให้โดนเส้นประสาท คืองาตรงนั้นเนี่ยมันจะลักษณะคล้ายๆกับเล็บเราเนี่ยที่มันยื่นออกมาถ้าตัดดีๆไม่โดนเส้นประสาทเนี่ยคือไม่เป็นไรมีชีวิตอยู่ก็ตัดได้นะครับอันนั้นอาจจะเรียกว่างากระเด็นแล้วเราก็เอางาตรงนั้นเนี่ยนะครับผมเอามาทำลายสวยมากจะดูมีความเข้มขลังดูจัดจ้านนะครับแต่อย่างลักษณะงาแบบนี้นะครับยังเป็นช้างหนุ่มอยู่แล้วตกมันนะครับการตกมันเนี่ยหลายคนบอกว่ามันเกิดจากความเครียดไหมจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับมันเป็นการผลัดฮอร์โมนของช้างช้างเข้าสู่อายุสิบห้าปีเนี่ยมันจะเริ่มมีการแบบผลัดเปลี่ยนฮอร์โมนและเพื่อให้ช้างเนี่ยสูงขึ้นแข็งแรงขึ้นแล้วช้างในวัยนั้นเมื่อตกมันเนี่ยจะมีความกระวนกระวายเนาะเอางาไปประลองงากับช้างด้วยกันหรือไปประลองงัดกับต้นไม้เนี่ยแล้วมันไปหักติดต้นไม้เนี่ยนะครับผมเขาเรียกว่างากำจัดแบบนั้นเนี่ยจะมีความเป็นศักดิ์สิทธิ์โดยธรรมชาติเข้มขลังโดยธรรมชาติเขาเรียกว่าธนสิทธิ์นะครับคือมันไม่มีวันเสื่อมเป็นของขลังตามธรรมชาติเพราะฉะนั้นงาจะได้เป็นลักษณะแบบนวลๆไม่ได้แบบสว่างวาบหรือว่าใสกิ้งเลยนะครับแต่จะมีความเป็นนวลๆเนาะนะนี่ บริเวณตรงกลั่นจะเป็นลักษณะแบบกันหล่อนะครับแหมใช้เนี่ยจะเป็นแผ่นดีบุกนะครับแล้วใบมีดมาดูกันนะครับวิธีการเปิดมีดหมอหลวงพ่อเดิมเวลาคนที่เขาเล่นกันที่เขาจะทราบดีเนาะจะต้องใช้ลักษณะการจับแบบนี้ครับดันขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็ใช้มือดันออกมาแล้วก็ค่อยๆดึงออกมานะครับจะสังเกตได้ว่าตัวฝักแล้วตัวมีดมีความเก่าเวลามีคนมาให้ความรู้เนี่ยบอกว่าไม้เก่ามันเก่าลักษณะไหนคือมันจะมีร่องที่เป็นท่อลำเลียงอาหารของพืชนะครับจากรากสู่ใบเนี่ยมันจะเป็นร่องที่เกิดกระบวนการแบบออสโมซิสนะครับร่องเหล่านี้เมื่อผ่านกาลเวลาไปมันจะยุบตัวลงกลายเป็นร่องที่อยู่บนเปลือกไม้แต่ว่ามันก็สามารถเลียนแบบได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าคนที่เขาจะทำเลียนแบบเนี่ยเขาไปเอาไม้เก่าๆมามันก็จะเป็นลักษณะนี้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องเทียบไม้กับตัววัสดุตรงนี้ก่อนนะครับว่ามันเท่าๆกันหรือเปล่า รวมไปถึงบริเวณการทำลวดลายนะครับเล่มนี้เป็นลายตอกช่างแม้นนะครับแล้ว บริเวณตรงโคนมีดเนี่ยจะเป็น กระหนกน่องสิงนะครับแล้วลวดลายเนี่ยถ้าดูผิวเผินเนี่ย คอมพิวเตอร์สามารถทำเลียนแบบได้นะครับโดยการที่แบบว่าอาจจะใช้เป็นเส้นยิงเลเซอร์เป็นร่องเลยนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือคุณต้องหาจุดที่ใช้สิ่วก่อนนะ ก่อนจะไปดูที่เป็นเส้นเลเซอร์เลียนแบบลายมือเนี่ยนะครับ ให้ดูลักษณะการใช้สิ่วก่อนถ้าเป็นการใช้สิ่วก็โอเคได้ปลอดภัยได้นะครับผมนะแล้วก็บริเวณตรง เกล็ดปลานะล่องจะลึกละเอียดดีนะครับเล่มนี้ก็ใช้เป็นใบเหล็กดำนะครับคุณผู้ชมนะตรงปลายก็เป็น ดอกไม้ช่อดอกไม้นะครับนะลายตอกช่างแม้นะไม่ได้ตอกพระคาถาลงไปแต่เวลาอาราธนาเนี่ยใช้คาถาอาวุธพระเจ้าก็ได้นะครับอาวุธพระเจ้าทั้งห้าก็ได้นะสักกะสะวชิราวุธังนะครับ ใช้บทนี้ได้ในการอาราธนานะครับผม นะ เล่มนี้จบราคาบูชาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแบบเร่งด่วนเลยเนาะใครสนใจจะปิดด่วนปิดก่อนได้เลยนะครับนะที่ด้านข้างนี้เลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าจะรอชมในไลฟ์สดก็ได้นะครับผม ขอให้เป็นสิริมงคลทุกท่านครับ